สวัสดีครับชาว YouTube ครับ วันนี้เราไปดูสุนัขพันธุ์ยอร์กไชร์เทอเรียกันนะครับยอร์กเชียร์ตัวนี้นะครับ เจ้าของเคยส่งไปฝึกมาที่หนึ่งนะครับหนึ่งเดือนนะครับ แต่กลับมาเนี่ยก็มีอาการต้องเรียกว่า connect ไม่ติดกันครับ ถ้าจะเดานะ น่าจะเป็นการทำทำให้กลัวนะครับก็คือ fear base อย่างที่ผมบอกไปว่า fear base คือการทำให้สุนัขกลัว เห็นภาพจำของความกลัว ถ้าเขาไม่กลัวก็จบครับ และกลายเป็นว่าน้องหมานะครับก็พยายามมีอาการรุนแรงมากขึ้น อย่างเช่นเจอคนเนี่ยก็เริ่มไม่ไว้ใจมากขึ้น เพราะโดน fear base เข้าไปนะครับ เพราะฉะนั้นคือเงื่อนไขทุกเงื่อนไขครับ คุณต้องเลือกให้ดีครับว่าเหมาะกับสุนัขของคุณหรือเปล่านะครับ ไป เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันดีกว่าว่ายอร์กไชร์ตัวนี้ผมจะกำลาบแล้วสอนเจ้าของยังไงครับ ไป let's go
Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
คำเตือน ครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy for Animal Training and Behavior สถาบันสอนผู้ฝึกสุนัขอันดับต้นๆของอเมริกา แต่วิธีสอนปรับใช้ให้ง่ายสำหรับคนไทย รับชมแล้วนำไปปรับใช้นะครับ สุนัขแต่ละตัวแต่ละสายพันธุ์นิสัยจังหวะไม่เหมือน
เราดูภาษาร่างกายก่อน เราจะเราเราจะไม่ได้บอกว่าเขาดีไม่ดีนะแต่เราดูณปัจจุบันนะครับ
ครับ
ดูหูอ่ะ หูสามเหลี่ยม อ่ะหูสามเหลี่ยม แต่ว่าสิ่งที่ผมชอบนะ คือเขามีเช็คคุณแฟน อ่ะคราวนี้แสดงว่ายังมีช่องว่างในการปรับก็คือยังมีลิงก์อยู่ แต่คราวนี้น้องหมาครับเขาเอออไปเองว่าเขาทำถูกไหมเห็นไหมไหม
หางตั้ง
อ่าหางตั้งแล้วก็เช็คคุณแฟนว่าเฮ้ยฉันเห่าอย่างเงี้ยถูกไหมอันนี้เขาถึงขนาดวิ่งกัดไหม
ไม่ไม่กัด
ยังใช่ไหม
เขาเคยกัด
เหมือนเป็นทรายว่าแบบ
เหมือนพุ่งแบบเฮ้ยพุ่งเฉยๆยังไม่ได้ไม่ได้ถึงกับกัดขนาดนั้น
พุ่งฉก อันนี้แสดงว่าคุณแฟนสั่งหมอบคอยใช่ไหม
สั่งให้หยุดสั่งให้
จริงๆหยุดได้นะแต่ว่า
คือจริงๆอ่ะเวลามันเห่าอ่ะครับพี่คือถ้าเรามายืนคุมปุ๊บอ่ะมันจะ
มันจะหยุดเหรอ
สงบระดับหนึ่ง
แต่ว่าถ้ามันหลุดออกไปก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่แต่ถ้าแบบว่าเอ้ยไม่ได้สนใจมันก็ไปอย่างเงี้ยปะ
เออตามันแข็งแล้วดูอ่ะดูหูดูหูเรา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 ไม่ได้บอกว่าน้องหมาอะไรนะคือเราดูภาษาร่างกายนะหูเป็นอย่างนี้
อ่า
หูเป็นอย่างนี้ self confidence
อ่าใช่
อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมมันถามผมมันหูเป็นอย่างนี้ อ่า อันนี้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 ปิดก่อน ขออนุญาตนะครับ
ใจเย็น
สวัสดีค่ะขออนุญาตนะ
ๆปล่อยเลย
ถ้าสมมติผมถ้าปล่อยลงมาเนี่ยเขาน่าจะทำอะไรผม
ไม่กัดเขาก็แค่แบบตะกิดเอง ดม คือถ้าคนที่เข้ามาค่ะหยุดนิ่งหรือนั่ง
อือฮึ ครับ
เขาก็จะโอเค
จริงๆนั่งไม่ได้นะ นั่งคือการยอมแพ้เขาแค่มันคือมันควรจะหยุดได้ชั่วคราวแต่ในระยะ
อืม
แต่ถ้าจะลุกหรือหัวเราะเนี่ยเขาก็คือวิ่งควบคุมค่ะ
ยาว อ่าใช่ ในระยะยาวอ่ะเขาไม่พัฒนาแต่ว่าจะแก้ไขได้ไวมากครับคือเรานั่งคือเราตัวเล็กลงเรายอมอ่ะ
อืม
อืม
มัน
เหมือนกันระดับเดียวกับเขาใช่ไหม
ใช่เขาจะรู้สึกว่าเราไม่คุกคามเขาแต่ในระยะยาวเราพูดถึงระยะต่อไปเรื่อยๆอ่ะน้องหมาไม่ได้พัฒนาครับ
อ๋อ
อ๋อ
ใช่
เนี่ยคือเราคนที่เข้ามาจะพูดไม่ได้เลย เดินไม่ได้ ห้ามขยับ
เขา
อืม
อันนี้คืออาหารเม็ดของเขาถูกไหมครับ
ใช่
อันนี้คือเขากินเขากินเหลือหรือว่า
อันนี้เขากินเหลือ
อ่าหยิบให้ผมเม็ดนึงได้ไหม
แต่เขาไม่กินนะคะเขาไม่ชอบก็เป็นขนม
เขาไม่ได้ชอบ
อ๋อเขาไม่ชอบตัวนี้เหรอเขามี snack อะไรที่เขาพอกินได้ไหม
มีมีมี
มีขนมที่เขาชอบมากเลย
มีเลย ขนมไทย
อ่าขอขออันหนึ่งครับคือผมจะวัดดูความเครียดเขาครับเพราะว่าถ้ามุติว่าเขายอมกินไม่ว่าจะเป็นผมหรือคนแปลกหน้าอย่างเงี้ย
ยอม
ถ้ายอมถ้ายอมแสดงว่าเครียดไม่เยอะ
คือคนแปลกหน้าให้อะไรก็ได้กินแต่แล้วเสร็จแล้วเห่าต่อ
ก็กินเหรอ แสดงว่าเขาจะคัดเคลื่อนสิ
ถ้าเกิดเพื่อนมาให้อาหารเออกินฉันรักเธอแต่เสร็จแล้วเขาเห่าต่อค่ะ
ใช่
อ่ะผมขออันนึงได้ไหมขออนุญาตนะครับ
ได้
นั่ง
นั่งเป็นขอมือได้อะค่ะลูบหัวได้ทุกอย่าง
เก่งมาก อันนี้คือช่อง
กิน
skill แล้วก็ที่ผมขออันนึงแล้วเขายอมกินนะครับแสดงว่าเขาไม่ได้เครียดมากถ้าไม่ได้เครียดมากแสดงว่าเรามีโอกาส proactive คืออย่างที่ผมบอกคือเราจะฝึกเชิงรุกเราจะไม่ใช่ fear based นะเพราะว่าถ้า fear based ได้ผลป่านนี้มันยังกลัวอยู่เพราะว่าที่ที่ที่ได้ข่าวมาคือถ้าไปไปส่งไปครูคนนั้นน่ะเขาจะสอน
อืม
อืม
ฉกถูกไหม
อืม
อ่าใช่
อ่าเพราะงั้นคือ fear based แต่เมื่อไรก็ตามที่เขาเลิกกลัวเราครับเขาก็จะกลับมาตั้งรับเงี้ยรู้ผมเป็นคนแปลกหน้าเขาอยู่กับคุณทั้งวันสมมตินะอยู่กับคุณทั้งวันเนี่ยเขารู้ว่าเป็น area ของเขาเนี่ยอย่างเงี้ยแต่ตอนที่ผมคุยคุยกับน้องผู้ชายอะครับตอนอยู่ข้างนอกเนี่ยพอน้องผู้หญิงอะคุมอยู่ถูกไหมแต่ต้องแต่ต้องเหมือนล็อกกัน
ใช่ แต่มันต้องเหมือนลุกขึ้นมาทุกครั้งที่เขาท
อ่าคราวนี้ปัญหาต่อมาคืออะไรรู้ไหมพอเราเริ่มมีน้องครับบริบทของเราอะไม่ได้ตั้งใจแต่ธรรมชาติมันทำให้เราเคลื่อนไหวช้าลงความดุน้อยลงน้องหมาจากชามุดเขาใช้ระดับความกลัวในการวางกลุ่มฝูงอะครับ
อืม อืม
พอเราไม่น่ากลัวเท่าที่เขาเข้าใจอะมันจะอย่างเงี้ย
ำใช่
อ่าคราวนี้นะถ้าเราต้องการ proactive ระยะยาวผมแนะนำว่าเวลาเขาเห่าเสร็จปุ๊บเนี่ยเห่าไม่ว่าเห่าอะไรก็ตามที่โดยไม่สนใจเรานะผมแนะนำว่าให้เรียกชื่อเขาแล้วก็ขนม เราจะลองนี้ก่อนนะเขาเห่าผมเรียกชื่อเขาเดินเข้าไปหาแล้วให้ขนมพอเขาละสายตาจากเรากำลังจะมาเห่าผมเรียกชื่อเขาให้ขนม
อืม
ให้เขารู้สึกว่าฉันน่าสนใจกว่าคนแปลกหน้าลองดูไหมลองดูไหมลองลองดูก่อนเราเราจะเริ่มจาก
อืม
volume น้อยๆ ไปหามากถ้าน้อยๆได้ผลเราก็จะให้เขาเรียนรู้แบบเบาๆ
เขา
positive ให้เยอะที่สุด
เขาจะไม่เข้าใจผิดว่าแบบเห่าแล้วฉันได้เหรอ
ไม่เราจะใช้วิธีการให้เขาเลือกครับให้เราเขาเขาคิดติ้งอ่ะก็คือคิดว่าถ้าสนใจแม่หรือสนใจคุณเจ้าของครับดีกว่าสนใจอย่างคนอย่างผมอีกแล้วก็ทำยังไงถึงได้กิน
อืม
อ่า เนี่ยหูว่าดูหูดิ
เขาคือยังไงคะอันนี้คือเขา
หูนี้คือ confidence ครับธรรมดาเนี่ยถ้ามุดเราฝึกหมาเนี่ยเราจะเข้าใจอย่างเดียวว่าถ้าเราสั่งหมาได้คือหมาเชื่อฟังอันนั้นถูกแต่เป็นช่อง skill คือช่องความสามารถไม่ว่าจะเป็นคำสั่งนั่งคอยอะไรเงี้ยครับแต่ตอนนี้สิ่งที่น้องหมาไม่มีเลยก็คือ
อืม
behave พฤติกรรมอ่าเหมือนเหมือนรถอะเหยียบปูดป๊าดไปแน่ๆแต่ตัวเขาเหมือนแบบไม่ไม่ standby อะไม่ warm เครื่องรอคือเขาเห็นรู้สึกว่าเขารู้สึกไม่ secure หรือไม่ปลอดภัยอะเขาใส่ก่อน
พุ่งเลย
ใช่ใส่ก่อนไม่เท่าไหร่ครับเขาเช็คคุณเจ้าของด้วยนะว่าฉันทำดีไหม
อ่าใช่
คราวนี้ปัญหาต่อมาคือคุณต้องบอกให้หมดไม่มีผิดไม่มีถูกนะเราจะได้ดูว่าน้องหมาเรียนรู้อะไรแบบแบบคลาดเคลื่อนไปบ้างผมใช้คำว่าคลาดเคลื่อนนะไม่มีผิดไม่ถูกนะคราวนี้ความคลาดเคลื่อนคือมีไหมที่เขาเห่าแล้วบางครั้งเราเรียกมาให้กินขนมเงียบๆลูก
ไม่มี
ไม่มีนะโอเคอ่ะเราดูนะถ้าสมมติว่าผมยืนเฉยๆคุณเจ้าของยืนเฉยๆ acting เปลี่ยนไปคือไม่มีเรียกชื่อไม่มีบอกให้เขาเงียบไม่มีเขาหยุดและถ้ามุดเขาเกาตัวเลียเท้าหรือว่าเพศคืออาการเครียดผมเรียกคือทางบวกโอ้ยร่ำรวยเราอะ ตัวทางตัวทาง ตัวทางนั่ง นั่ง นั่ง
ไม่ได้ถ้าไม่มีขนมสั่งไม่ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมจะผมจะวัดดูว่าเขาชินกันไหนวะ ตัวทางมา ตัวทางนั่งนั่งครับ นั่ง อันนี้จะเห็นจะเห็นตอนที่ผมขยับปะแล้วผมขยับใช่อันนี้คือการ
เขาจะ
fear based การกลัวขึ้นสมอง
อืม
คือกลัวมืออ่ะกลัวว่าจะโดนฉกคอตัวอย่างเงี้ยเหรอ
เริ่มกลัวอ่ะสมมติถ้าโบอุ้มอยู่อย่างเงี้ยแล้วน้องสาวมาจะมาอุ้มต่อจะมาจับเงี้ยเขาจะแบบหันมาโฉบเลยค่ะกัด
อ่ะฮะ ขู่ไหม กัดเราหรือกัดน้องสาว
กัดน้องสาว
เขาเป็นบางคน
เขาเป็นกับบางคนถ้าคนแปลกหน้าอย่างเงี้ยโบอุ้มอยู่อืมแต่เนี่ยอันเนี้ยคือเขาดูมั่นใจมากว่าเขาทำถูก
อ่ะถูกเพราะเขาเช็คคุณเรื่อยๆเลยผมผมยืนอยู่ข้างนอกตะเกียเห่าเห่าเห่าปุ๊บมองแม่อ่ะคราว
เออ
แต่เราจะทำไงให้เขา
นี้ดูอ่ะดูดูหางก่อนหางไม่เกินหลัง moment อย่างเงี้ยแสดงว่าน้องหมาเขาโอเคนะเพราะหางเห็นไหมหางไม่ขึ้นหลังนะ
เนี่ยถ้าเกิดคนเดินเข้าหาเขาเขาก็จะถอยถ้าเกิดจะเอาจริงๆอะไรเงี้ยแต่มีเพื่อนบางคนที่เขาเลี้ยงหมาเขาไม่ยอมเนี่ย
อ่าเหมือนจะ force กัน
อ่ะคือเขาแบบ
ชนะหมา
เหมือนคำสั่งฉันแบบไม่อย่าไปยอมมันอ่ะมันก็จะถอย
อ่ะ อันนั้นลักษณะแบบโบราณ
เออ
<laughs> ก็คือ fear based อะเข้ากรอบเดียวกันคือฉันไม่ยอมแกอ่าไม่กลัวแต่คราวเนี้ยตัวถังอายุเท่าไหร่อะครับ
ไม่กลัว
อืมสองขวบหกประมาณสองขวบเก้าเดือนแล้วค่ะ
มีเวลาปรับถึงสามขวบ
อืม
สามขวบ professional decision ถ้าปรับดึงทันเนี่ยหลังจากสามขวบปุ๊บนะอีกสิบปีจนทั้งตัวถังตายไม่ต้องทำอะไรมาเลยอ่ะเห็นกัดเลียทับพิงการข่มบ้าเขานอนทับขาคุณนะคุณเอาขาซ้ายคุณออกหนึ่งนิ้ว นิ้วเดียวถูกอย่าเยอะเยอะปุ๊บเขาจะแปลความหมายว่าเรากลัวแต่เราจะไม่สัมผัสตัวถ้าเราไม่เรียกตัวถัง
อืม
ต่อไปนี้นะครับเราจะทำก็คือเราจะใช้ช่อง
อืม
behave คือพฤติกรรมเพราะฉะนั้นคือต่อไปนี้ทุกอย่างในชีวิตเขาระหว่างเรากับเขานะ เขาต้องง้อและต้องคิด เมื่อไหร่ก็ตามที่น้องหมาทำตามแต่ไม่คิดเขาก็แค่รู้ว่าทำตามแล้วได้ขนม
อืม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 
อ่ามันจะเป็นอย่างนั้นส่วนมากเจ้าของอะครับที่ไปเรียกผมไปอะไม่ได้มีปัญหาเรื่องการสั่ง obedience นะนั่งขอมือมอยสปืนได้หมดแต่ปัญหาคืออย่างนี้
อืม
คือทำทำอะไรเอง ทำอะไรใจแล้วก็คิดไปเองว่าเฮ้ยทำถูกและทำดี
เวลาถ้ามีขนมอย่างขึ้นตัว
เละเทะไป
ใช่ใช่ เหมือนสติหูดับอะค่ะเหมือนหูดับอยากกินมากๆอะไรเงี้ยหูดับ
อ่าฮะ
เนี่ยคือบางทีก็ไม่เข้าใจเขาว่าเอ้ยจะจะปกป้องเราก็ไม่จริงนี่หว่าเพราะว่ามีขนมก็ไปอะไร
นี่เขาเช็คนะว่าเมื่อกี้เขาทำแล้วเขาทำถูกต้องไหม
อืม
แต่หูอันเนี้ยอ่ะมุดต่อให้หูเขาตั้งตั้งแบบงองอก็จริงนะครับเราดูเป็นองศาถ้าหูมาอย่างนี้เลยนะ แสดงว่า confidence คือมั่นใจในตัวเองว่าเมื่อกี้ที่ทำมาถูกต้อง อ่าแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาผ่อนคลายหรือ relax นะครับเราดูสัญญาณหูไปก่อนเนาะเผื่อน้องหมาจะได้เห็นหูมันจะต้องลู่อย่างนี้ เหมือนตอนมีขนมหรือตอนอารมณ์ดีหรือตอนโดนดุ
อืม อ่าเวลาวิ่งมันจะลู่ไปข้างหลัง
อ่าแม้กระทั่งตอนโดนดุก็ใช่ดุถามว่าดุทำไมมันผ่อนคลายเพราะมันรู้สึกว่ามันสู้ไม่ได้โอ้ยสบายใจ
อ่าใช่เขาว่าจะกลัวถ้าเกิดบางทีเราเขาเห่ามากๆหรือเราประชุมอยู่เนี่ยคุณพ่อดุปุ๊บเขาจะเงียบแบบเงียบ
เสียงดังอย่างเงี้ยเหรอครับเสียงดังกับเขาอย่างเงี้ยเหรอหรือ
เงียบเลย
คือเหมือนกับว่า
ว่าเงียบแบบไหนครับ
ใช่
ไม่หรือไม่ก็บางทีจับเขาไว้อยู่มุมมันเนี้ยให้เขาอยู่นิ่งๆอะไรเงี้ย
ไม่นะ เข้ามุมอ่ะเข้ามุม
อ๋อเหมือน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  force ก็ไปอยู่มุม
อ่ะเข้ามุม
ก็ไปนั่งกับเขาอยู่มุมเขาก็ไม่กล้าไปไม่กล้า
แล้วก็ไม่ให้เขา
เหมือนเราบล็อกเอาไว้ลองลองเฉยๆนะใครก็ได้นะคนเดียวนะลองสั่งนั่งให้ผมหน่อย
ไม่มีขนมไม่เคยสั่งเลย
ไม่ต้อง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 แม่แม่ลองแม่ขนม
ของบัวลองสั่ง
นั่งถังนั่ง นั่ง ตัวทาง นั่ง นั่ง นั่งก่อนนั่ง นั่ง โอเค โอเค นั่งก่อนนั่ง คอย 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 คอยก่อนครับคอย
ไอ้อย่างเงี้ยตัวถังเขามองแต่นิ้วอะ
เขามองของล่อ
ใช่เขาเขาคิดว่ามันมี
เขามอง reward อะ
อืม
เรา
ใช่
ใช่
เราเปลี่ยนได้ไหมคือเราเราเราลองเฉยๆนะเราอ่าคุณโบคุณโบถูกไหมครับคุณโบยืนขึ้น เอาใหม่นะ คุณโบลองสั่งนั่งเลยในสภาพที่คุณโบยืนปกติแล้วไม่มีของรอผมอยากจะเช็คตัวนี้
อืมอืม
นั่ง ทาง ตัวทาง ตัวทาง นั่ง นั่งลง นั่ง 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 นั่งก่อน นั่ง นั่งครับ นั่ง
มือไม่ต้องกระดกนะ
นั่ง
อ่ะมือไม่เอามือไม่เอาเขาแค่คำสั่งอยากอยากเห็นเฉย
ไม่ได้
ถ้ามุกเขาเห่านะผมเรียกเห่าช็อตเห่าช็อตคืออะไรคือเห่าแอ๊กแอ๊กแล้วหยุด
เทส
test ใช่นี่คือเห่าช็อตถ้าเป็นอาการเห่าช็อตคุณเพิกเฉยได้คือคราวนี้เวลาเขาเช็คแล้วเราเราก็ไม่รู้ก็เรารักมันอ่ะแล้วก็มองหรือพยายามจะแบบให้มันเงียบๆมันน่ารำคาญ น้องหมาก็เอออไปเองในระยะยาวอ๋อถูกใจ อย่างน้อยก็เรียกชื่อและด่าอ่าถ้ามีด่าน้องหมาก็รู้สึกโอเคนะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเรียกโททางมุดไปเรียกก่อนนะแล้วตัวทางเดินมาแล้วเลียอันนั้นคืออ้อน
ทางกังวลมากเลย
คือ food drive มันสูงยิ่ง
เพราะว่า
food drive มันสูงจริงๆแล้วครับคุณเจ้าของปรับเองง่ายมากเลยนะ
จริงเหรอ
ใช่แต่เรา proactive ก็คืออย่างที่บอกคือเราจะทำให้เขาอะสุภาพก่อนที่จะก่อเรื่อง
อืม
ไม่ใช่ก่อเรื่องแล้วก็ไปสนใจเขา
อืมอืมอืม
ตัวทาง place place good job ลองเชิญนะลองลองให้เขามีหน้าที่ว่าต่อไปเนี้ยถ้าเขาอยู่กับที่หรือใครแขกมาครับบอกเขามาที่ place แล้วมันได้รางวัล
ชอบอันนี้ชอบ
มา place มาขึ้นมา เก่งมาก แล้วให้หนมมันนะเราอยู่ใน moment จังหวะสองนะแต่เจ้าของหลายๆคนรู้สึกว่าเฮ้ยฉันสั่งแล้วไง
อ๋อแต่จริงๆไม่ใช่
ไม่ใช่เพราะว่าเขาเห่าเอ่ยมาก่อนไงเฮ้ยหนมอาจจะกินเหรอตัวถังนั่งอ่ะเก่งมากจังหวะสองล้วนๆเลยครับ
อ๋อ
นั่ง เก่งมาก เก่งมาก เก่งมาก
อ๋อ
เก่งมาก เก่งมาก ออกมา เก่งมาก เพส เพสมา นั่ง คอย
ยกขา
negative คือการตะคอกการฉกการฉกนี่ถือว่า negative หมดนะอะไรก็ตามที่ทำร้ายร่างกายกันครับมันจะเป็นอาการทำให้
อืม
fear based ก็คือใน concept เดิมถ้าหมายังกลัวคนอยู่หรือกลัวเจ้าของอยู่อ่ะทุกอย่างมันจะสงบแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันหลุดล็อก มันจะกลับมาเหมือนเดิมทำให้น้องหมาคิดครับว่าทุกอย่างในโลกนี้มันมีความดีนะมันมีความสนุกร่าเริงนะแต่มันต้องแลกกับการที่น้องหมาต้องสุภาพก่อนเห็นทางไหมไปหาที่ลงคือคิดอ่ะเนี่ยครับเวลาเราทำสื่อสารกับน้องหมาถ้าเราสนใจช่องพฤติกรรมหรือนิสัยอะให้ดูหูหางตาประกอบ เห็นไหมเห็นทางไหม
อืม
อ่าคิดอยู่ เก่งมากครับเก่งมากครับ แล้วเราก็จะสนใจตัวถังเฉพาะตอนที่มัน good attention พฤติกรรมดีๆอ่าถ้าเห่าโวยวายจะไม่เรียกชื่อและจะไม่ด่า
อืม
เก่งตัวทางเก่งมากครับเห็นหางไหมปล่อยหางที่ลงคิดเห็นนะเห็นไหมเห็นยังเห็นยัง ลงเลยนะถ้ามันกลัวมีอย่างเดียวคือมุดเข้าก้น
อ่าใช่ใช่
ถ้าไม่มุดเข้าก้นแสดงว่าไม่กลัว
ก็เลยรู้สึกว่าเขาอะไล่
ไล่สำเร็จ
ไล่สำเร็จ
เออ
ทุกทุก
ใช่หรือรถมาส่งของคือเขาเห่าปุ๊บอ่ะไปก่อน
ทุก อ่ะมันก็ไปตามทางของเขาใช่เพราะฉะนั้นคือเราเลยต้องบอกเขาไงว่าเขาต้องเงียบก่อนถึงเราชมชมตั้งแต่ก่อนเห่าก่อนที่มาส่งรถออกไปแล้วเขาไม่เห่าเราก็ต้องชม
อืม
อ่าแต่เราจะชมเป็นครั้งๆเนี่ยครับเห็นว่าไม่ห่างห่างไม่เกินหลังลองเฉยๆนะลองตัวสั่งตัวถังนั่งทีเดียวทีเดียวก่อนแต่ถ้ามันไปห่างที่ลงคิดมันแสดงว่าเราสงสัยแล้วตกลงมันต้องทำไหม
ตัวทาง ตัวทาง
พูดเลย
นั่ง
ชมเสียงสูง
เก่งมาก
ถูกนี่คือ proactive อะ คือ proactive อะคือจะรอจังหวะที่น้องหมาไม่ว่าจะเป็นอาการฟุกอาการพอเหมาะพอเจาะเรารีบ bookmark ไว้ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรา bookmark ถูกจังหวะครับน้องหมาจะเริ่มจำว่าอ๋อนี่คือวิธีอ้อนที่ถูกต้อง แต่ตอนนี้ผมเชื่อว่าอ้อนที่ถูกต้องของเขาคือการโวยวายแต่ดูหางนะแต่ผมว่าถ้าสมมติเราลองกันนิดเดียวแล้วหางไม่ขึ้นหลังไม่ confidence อย่างเงี้ยผมถือว่าอันนี้ดูหูหูกระดิกไปละ อย่างเงี้ยสมมติเขาอยู่เฉยๆอย่างเงี้ยอ่ะลองชมตัวถังทีนึงก่อน
เก่งมาก
โอเคแล้วคราวนี้เดี๋ยวจะลองลองนะลองให้คุณลองใส่จังหวะดูอย่างถูกต้องนะผมจะลองขยับขยับไปทางหน้าต่างนะแค่ครึ่งทางถ้าผมผมเดินแล้วเขาไม่เห่าผมให้คุณชมเขาโอเคไหมผมจะลองก้าวหนึ่งก่อน
ตัวทางเก่งมาก
ชม เห็นหางนะหางยังคิดอยู่นะ
ตัวทางเก่งมาก
ถูก
ตัวทางเก่งมาก
ช่อง skill สำหรับตัวถังผมไม่ซีเรียสเลยเพราะมันเก่งแต่เราต้องการก็คือจูนช่อง behave เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่น้องหมาครับยอมรับเราด้วยใจไม่ใช่ขนมนะ ต่อให้เรามีน้องสมาชิกออกมาครับเขาจะรู้สึกว่าเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะโกรธชอบหรือเกลียด มันเป็นสิทธิ์ของเราโดยชอบธรรมนะครับอันนี้เราเช็คก่อนนะเดี๋ยวผมจะลองให้ใส่ leader walk ด้วยเพราะว่าตัวถังอ่ะควรจะมีกฎกติกานิดนึงคือต่อให้เราใส่ proactive คือชมตอนที่มันทำดีตอนทำผิดมันต้องเริ่มคิดแล้วว่าอะไรเป็นเหตุทำให้ฉันโดนฝึกนอกรอบเขาคิดไปเองไงแต่เราไม่สนุกเราโคตรเบื่อเลยต้องมาสั่งกันนั่งแล้วก็ดุดุแกเนี่ยบรรยากาศบ้านมันแย่มากเลยนะแต่พอพอเขาหยุดครับลองดูหาง ให้เราเช็คเล่นๆว่าเออหางไม่ขึ้นฟ้าเว้ยมันกำลังลงแสดงว่าจังหวะที่เรา ignore เขาอะจังหวะอย่างนั้นอะลงตัวอ่าถ้าสมมติเราเนี่ยเห็นไหมหางหางไม่กำลังสมมติเราจะมองมองมองไปจังหวะมองยังไงให้เรานึกถึงสมัยก่อนที่เราเล่นแชร์บอลสมัยเด็กๆครับตัวถังคือตะกร้าทุกครั้งที่เราสื่อสารเขาคือการโยนลงโยนบอลลงตะกร้าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่โยนบอลลงตะกร้าตามเหตุการณ์ที่เราต้องการตัวถังจะเข้าใจไม่บอกว่าเขาเลวร้ายนะเพราะดูหางเห็นไหมหางที่ลงคือคิดภาษาร่างกายน้องหมาจะไม่หลอกกันครับถ้าสมมติว่าตอนนี้เขาเฝ้าผมอยู่หรือว่าเดินไปเดินมาแล้วหางขึ้นอย่างเงี้ยไอ้อย่างเงี้ยผมถือว่าเขาไม่คิด เนี่ยเขาเขาคิดอยู่ทำยังไงดีว่าถึงจะได้กิน เนี่ยหูแต่ผมชอบหูอย่างนี้นะหูกระดิกไปกระดิกมาแสดงว่าอาการไม่เสถียรเริ่มเกิดขึ้นเนี่ยไม่เสถียรเลยนะ
อืม
คือเหมือนกับไม่รู้ว่าเฮ้ยฉันต้องทำอะไรกับเหตุการณ์อย่างนี้วะเพราะหางหางก็ชี้ลงหางก็ชี้ลงแต่คราวนี้สิ่งที่ผมอยากรู้ก่อนว่าไอเนี้ยจริงๆแล้วว่า
มีใครรู้
ถ้าเราคุมจังหวะเองดีๆจริงๆครับมันก็หยุด เพราะจังหวะความฟุตได้มันสูงสูงประมาณว่ากลัวก็กลัวฉันจะมาขึ้นตักก็ยอมอ่ะเนี่ยเดี๋ยวผมจะหลอกมันขึ้นตักอ่ะเดี๋ยวผมจะหลอกมันขึ้นตักดูได้มันกล้าไหม
เออ
เห็นไหมก็ขึ้นเห็นไหม เห็นไหม
เออ
ใช่ครับคือเหมือนว่าฉันข่มแกได้แต่แกห้ามข่มฉันเก่งมากเลยตัวทาง เนี่ยจะเห็นว่าปลายหางชี้ลงตลอดเวลา เห็นไหมคิดตลอดเวลา อันนี้แสดงว่า step เนี่ยเราเข้าล็อกแล้วนะหมายถึงว่าเราปลดล็อกมันจังหวะหนึ่งนะเดี๋ยวผมลองนะ ลดลงตลอด เพราะว่าอย่างที่บอกคือถ้าหางมุดเข้าก้นอ่ะคือกลัว อย่างเงี้ยลงตลอดเห็นไหมจะไม่มีจังหวะเด้งขึ้นมาละเพราะก็ลองคิดอยู่ว่าตกลงผมแม่งเป็นตัวอะไรวะทำไมต้องยอมมันวะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ่าคืออย่างที่บอกคือถ้าเราปรับพฤติกรรมครับมันไม่ใช่การปุ๊บปั๊บแต่มันเป็นการหาหาให้เขาคิดเยอะ
แล้วถ้าเขาคิดเยอะจนถึงจุดหนึ่งคือคนแปลกหน้าเข้ามา
ๆชิน
เขาก็จะไม่ได้
เขาจะไม่เห่าครับใช่เพราะเขารู้สึกว่าไม่ใช่หน้าที่ของเขาคือเราจะทำคือสุนัขเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเราสอนนะครับ
อะไรแหละ
สอนจนเขาชินชินปุ๊บคือเขาปลดล็อกอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะลองดูให้คุณเบนซ์ลอง ลอง force เขาดูผมจะดูพฤติกรรมหน้างานถ้ามุติว่าเขาเดินตามดีและจังหวะสี่เขานั่งลงไวแสดงว่าจริงๆแล้วเขายังเกรงใจคุณอยู่แต่ถ้าจังหวะสี่เขายืนงัดยืนงัดคือไม่ยอมนั่งหรือหมอบลด defense ในจุดที่เราเลือกเราจะได้รู้ว่าเราจะใส่มาตรการไงต่อไปนะครับที่ให้ทึมทำอย่างนี้ให้เป็นนะครับเพราะว่าเราจะมีสองอย่างคือหนึ่งเวลาเขาทำดีเนี่ยเราจะโยน good attention คือชมก่อนที่เขาจะก่อเรื่องนี่ครับสิ่งที่เราจะทำนะครับ เราจะให้น้องหมา เรียนรู้ก่อนว่าอยู่คุณเบนซ์อะทำอะไรได้เหมือนอย่างเช่นนะสมมติตอนนี้คุณเบนซ์อยู่นี่ใช่ไหมคุณเบนซ์พาตัวถังครับดึงไปซ้ายมือ นั่งหมอบลด defense สิ่งที่ผมต้องการต่อมาคือนี่ eye contact ยกหน้ามองเวลาเราสอนงี้นะครับถ้าเราสอนถูกจังหวะจังหวะหนึ่ง สอง สามน้องหมาตอบสี่เห็นหูลู่ไหมหูกระดิกหูลู่เกิดจากอะไรเกิดจากการรู้สึกว่าตอนที่เขา challenge คือเขาไม่ลองลองไม่เชื่อดูลองฉันอยากยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ได้ไหมถ้าเราฝึกเป็นอันนี้ดึงมาซ้าย ดึงเบาๆนะอย่าดึงอย่ากระชากนะดึงแล้วหย่อนถูกถ้าเขาอยู่ข้างๆหย่อนทุกครั้งที่คุณแก้ไขคุณดึงถ้าจังหวะถูกต้องเหมือนที่ที่บอกคือโยนบอลลงตะกร้าเขาจะยกหน้ามองแต่ตอนเนี้ยเห็นหางนะครับถ้าไม่จุกเข้าก้นคือไม่กลัวหางกลายเป็นอยู่ stable ไม่เกินหลังแต่คราวนี้เราต้องการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าสมมติว่าผมให้แต้มจากการยืนอย่างนี้นะครับผมให้แต้มอยู่เก้าสิบถามไปไหนสิบเพราะน้องหมายังมาอยู่ด้านหน้านิดนึงเดี๋ยวปุ๊บเดินปุ๊บก็ดึงดึงมาเดินก็ดึงดึงแล้วหย่อนดึงแล้วหย่อนจนกว่าเขาเข้าใจว่าถ้าฉันอยู่ซ้ายมือพ่อจะไม่ยุ่งกับฉันดึงแล้วหย่อนถูกนั่งหมอบลด defense สวยครับ สวยมากสวยมากสวยมากโอเค นั่งหมอบลด defense ตอนนี้ถ้าผมผมให้แต้มผมให้แต้มแปดสิบแต่ไม่ต้องขยับนะไม่ต้องขยับเดี๋ยวเราจะได้รู้ว่าอ๋อต่อไปเนี้ยเราจะยอมให้น้องหมานั่งหรือหมอบด้านข้างเราเท่านั้นคราวนี้ผมลองเฉยๆนะถ้าสมมติผมกระตุ้นเขาดูการป้องกันส่วนตัวของเขาถ้าเขาเผลอวิ่งเข้ามาหาผมคุณเบนซ์แค่จัดท่าเฉยนะแต่ถ้าเขาไม่ขยับแสดงว่าเนี่ย eye contact ถ้าแสดงว่าการที่คุณเบนซ์แสดงตัวอย่างถูกวิธีด้วยการฝึกน้องหมาสามารถเรียนรู้ได้ ว่าคุณแข็งแรงกว่า
ให้ชม
แล้วที่เขามองบ่อยๆนี่คือ
หรือเปล่า
ช่วยหน่อย
อ๋อ
อืม
นี่นี่นี่แต่ผมชอบชอบตอนนี้นี่นี่เห็นไหมยกหน้ามอง เราจะสอนตัวนี้ครับ นี่คือโฟกัสหรือ eye contact ถ้าน้องหมาชินกับการสอนอย่างเงี้ยเขาจะไม่เห่า เขาจะมองแต่เรา มันจะเป็นการ auto learning ครับว่า เฮ้ย มี gap มาปุ๊บ ชินกับการมองด้วยการฝึก มันเลยเป็นโอกาสครับที่พอน้องหมาเลือกเรามากกว่าสิ่งแวดล้อม เรามีโอกาสใส่ good attention เก่งมาก
อืม
เพราะเขาจะ stand by กับเราตลอดเวลา แล้วคราวนี้พอเขา stand by จนชิน เตรียมพร้อมจนชิน น้องหมาครับก็ก็จะเลิกเห่า เดี๋ยวผมจะลองตะโกนดูนะ เฮ้ย ดึงซ้าย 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 ซ้าย ซ้ายแล้วหย่อน ซ้ายแล้วหย่อน จะเห็นอะไรบ้างครับ เสียงฟึด แต่ไม่เห่า ถูกไหม ไปหางชี้ลงคือคิดถามว่าทำไมต้องมีกระบวนการฝึกครับ ถ้าน้องหมามีการคลาดเคลื่อน เราจะฝึกให้เขาคิดนะเบาๆมือถูกครับ ถูก ไปเลย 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 ปึ๊บ แล้วเดินกลับมา ถูก พยายามอย่าชะงัก ถูก eye contact อ่า ยืนสวยๆ อ่า ด้านซ้ายมือ อ่ากระเบื้องมาซ้ายมือเท่านั้น ถูก นั่งหมอบลด defense ถูกครับ อันนี้นะ ผมให้ เก้าสิบ ไปไหนสิบรู้ไหม ไม่ข้างเท่าไหร่
อืม
ก็ไม่ได้บอกว่าหมาทุกตัวที่เป็นจ่าฝูงจะนิสัยอย่างนี้นะ บางตัวก็ไม่ขี้เกียจเห่า มันแต่ไม่จ่าฝูงนะ แต่มันขี้เกียจเห่า นั่งหมอบลด defense ถูก ถูกสวย
สี่ห้า
โอเค เดี๋ยวผมทำแบบคุณเบนซ์เนาะ ดูว่าถ้าผมลงไปศูนย์เนี่ย น้องหมาจะเป็นยังไงเนาะ เวลาเราทำนะครับ เราก็อยู่อย่างเงี้ยครับ หากระเบื้องสักอันนึง
อืม
จัดท่าสวยๆ
ไปเบา
ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องลาก เพราะเราต้องการประคองให้เขารู้ว่า ถ้าฉันจะเอา ฉันจะทำเนี่ย เธอต้องตามฉันแค่นั้น อ่า ไม่ต้องไปรีบ ไม่ต้องไปลากนะครับ สมมติหยุดอย่างงี้ปุ๊บ ถ้าสมมติคุณจำเป็นต้องดึง คุณดึงขึ้นมานี้ ดึงขึ้นมาปุ๊บ อ่า ดึงขึ้นมาปุ๊บ แล้วเรารอครับ ถ้าเขาลงไปนั่งก่อน แสดงว่าเขาลดการป้องกันนะ แต่เขาชิงไหวชิงพริบด้วยการแบบฉันจะนั่งเนี่ยเธอทำไมใช่
ๆนั่งก่อนเลยอ่า
มันก็จะได้ ได้ไหมได้ชนะไหมชนะ แต่เราก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ครับ ถ้าข้างๆนี้นั่งตรงเนี้ยคือร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ลดหลั่นกันไป เหลือแปดสิบ อ่า เหลือแปดสิบ ตอนเย็นเราทำกันนะ แล้วมันยืนอันนี้นั่งหมอบด้วย defense ก็นับห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัวทางเก่งมาก แค่นี้ bookmark ไว้ คุณต้องดึงโฟกัสอย่างนี้ คอย เก่งมาก คอย เก่งมาก เห็นหูนะครับ คอย eye contact ยกหน้ามอง เก่งมาก คอย คอย เก่งมากเราจะเปิดโอกาสให้เขาหนีนะ คอย เก่งมากตัวทาง คอย เก่งมาก คอย eye contact นะครับ เก่งมาก คอย คอย เก่งมากตัวทาง คอย คอย ตัวทางมา Good job.
ดีไหมดี การฝึกอย่างนี้ครับ จะทำให้น้องหมารู้สึกว่าถ้าอยากสื่อสารกับคน ต้องเข้าซ้ายเท่านั้น นี่คือร่วมมือหนึ่งร้อยเป๊ะมากนะ ถ้าจะหลับ สมมุตินะ ถ้าตอนนี้นะอยู่ๆมันจะหลับนะ แสดงว่าการที่คุณ challenge กับมัน แม้กระทั่งคุณหรือผมเข้าไปแป๊บเดียว แสดงว่ามันคิดหนักมาก สุนัขเนี่ยจะมีการ burn พลังงานอยู่สองทางเลือกครับ หนึ่ง พามันออกกำลังกาย วิ่งว่ายน้ำให้มันเหนื่อยให้มันหอบ แต่อย่างนั้นนะมันถือว่าเป็นการ burn ทาง energy body อะนะครับ น้องหมาก็แค่จะหลับตื่นมาก็ยังคึกเหมือนเดิม แต่อย่างที่สอง ถ้าเราฝึกให้มันคิด คิดเยอะๆ energy มันก็จะหายเหมือนกัน ยิ่งสุนัขตัวเล็กครับ ยิ่งพันธุ์เทอเรียอย่างเงี้ย มันเหมือนขาดถ่าน double A อะ triple A อะ ยิ่งมันคิด ยิ่งมันต่อต้านในช่วงแรก ต่อต้านหนักอะ ตัวมันต่างหากที่มันจะเหนื่อย
อืม
อ่า มันจะนอน แต่นี่ดีนะ การตอบโต้มันอะเพราะว่าเราปล่อยมากลับมาเป็นปีถูกไหมครับ ตอบโต้แค่ตกใจ แต่ไม่มีเห่าโอ๊กโอ๊กอันเนี้ยผมถือว่ามัน fade out นะ เห็นไหมแล้วมันก็เช็ค
อืม
อย่างนี้ไม่โดนขาก็คือไม่ต้อง
ไม่ต้องใช่
เขาแค่มาเลียเฉย
ใช่ใช่ไอ้อย่างนี้แสดงว่ามันเริ่มรู้แล้วว่าเฮ้ยจะยังไงดี เพราะอย่างน้อยอ่ะเมื่อกี้ที่ผมทำอ่ะมันควรจะเห่าอ้าวเหมือนตอนแรกถูกไหมเพราะตอนแรกมันเห่ากล้องไปหมดเลย
อืม
แล้วตอนนี้จะเห็นหูซ้ายกระดิกแล้วดูอะไรดูคุณเบนซ์อ่าเพราะตอนแรกเนี่ยเวลาเขาอาละวาดครับเขาจะมองคุณโบ
อืมอืม
แต่ตอนนี้คุณโบไม่ได้ถึงจะบอก มันก็รู้สึกว่าภาพที่มันเห็นชัดจริงๆคือคุณเบนซ์แข็งแรงอ่าแต่ก็มองคุณโบนะแสดงว่าสมัยก่อนคุณโบเป็นคนจัดการอย่างเดียวเลยใช่ไหม
ๆอืมส่วนใหญ่ค่ะ
เห็นไหมมันจะมอนิเตอร์คุณ แต่คราวนี้ผมชอบอย่างหนึ่งคือเวลามองผมอะห่างมันไม่เกินหลังละอันนี้เขาก็ตัดสินใจดูเนาะจะเห่ามันดีไหมวะแล้วก็เช็คพ่อพ่อจะว่ายังไงวะอันนี้เราเปิดช่องว่างให้เขาคิดว่าอะไรเป็นเงื่อนไขที่แกโดนฝึกเยอะๆถ้าวันหนึ่งคุณเบนซ์จะต้องทำเขาโอ้โหเป็นร้อยรอบสมมตินะให้มองเป็นกำไรก่อนช่วงแรกกำไรล้วนๆดีแกจะได้เห็นภาพที่ฉันแข็งแรงบ่อยๆแต่เวลาที่คุณทำผมแนะนำให้ใจเย็นๆนะจังหวะหนึ่งดีๆสองสามรอน้องหมาตอบสี่ไม่ต้องรีบนะเพราะสุนัขทำได้ทุกอย่างถ้าเขาจ้องจ่าฝูงอยู่แสดงว่าเขาก็ยังมอนิเตอร์อยู่ว่าเหตุการณ์ที่เขาเห็นเขาเข้าใจเนี่ยคุณมี action กับเหตุการณ์นั้นยังไงมันจะเริ่มจำเป็นภาพพยายามอย่าวางวางต่ำๆให้เขาไปเล่นได้อ่าพอชินปุ๊บความหมายเวลาเราใช้อ่ะมันจะคลาดเคลื่อนอ่าแต่แค่อย่างที่บอกคืออยู่กับคุณเบนซ์ตอนนี้มันรู้สึกว่าอยู่คุณเบนซ์แล้วปลอดภัยไม่ต้องทำอะไรเยอะจริงๆการที่สุนัขไม่ทำอะไรเยอะครับมันมีความสุขมากนะเหมือนกับบ้านก็ไม่ต้องเฝ้าเออดีพ่ออยู่เว้ยฉันก็นอนตากแอร์เฉยๆอ่าอันนี้อันนี้คือเปลี่ยนพฤติกรรมนะแต่ว่าอย่างที่บอกเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเนี้ยทำสม่ำเสมอให้มันชินสอนปุ๊บเราต้องชินครับอันนี้นะนี่ไม่ได้หันออกไปข้างนอกนะครับเดี๋ยวคราวนี้ลองเหมือนเดิมผมขอตะโกนทีนึงเนาะปู้เห็นเสียงสองไหมในลำคอแต่ไม่กล้าเอ่ยเฝ้าไหมเฝ้าด้วยความเคยชินแต่อย่างที่บอกคือเมื่อกี้คุณเบนซ์น่ะ
ไม่เครียด
แสดงให้เขาดูแล้วว่าคุณแข็งแรง เพราะฉะนั้นคือไม่ใช่หน้าที่ของฉันที่จะต้องเห่า ก็ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับน้องยอร์กไชร์ตัวนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าไม่ได้ยากมากนะครับ แต่น้องแต่น้องหมาเนี่ยมีความเข้าใจเห็นภาพเหตุการณ์ต่างๆคลาดเคลื่อนนะครับ ถ้าเจ้าของรู้วิธีครับก็ไม่ยากครับ เพราะว่า ต่อให้เข้าไปนะครับ แล้วก็ใช้เวลาสอนเจ้าของกับน้องหมาพร้อมกันนะครับ แค่ สอง ชั่วโมงครับ เจ้าของสามารถรู้จังหวะของหมาตัวเองครับ มันก็แก้ไขได้ทุกวันครับ ความยากก็คือสม่ำเสมอครับ และมีวินัยครับ อย่าลืมนะครับ ผมไปเพื่อปรับพฤติกรรมน้องหมาให้เจ้าของเรียนรู้นะครับ ว่าน้องหมาของคุณเนี่ยมีจังหวะจะโคนยังไงในการสื่อสาร เราจะใช้เชิงรุกนะครับ คือ proactive ในการชมก่อนที่จะเกิดเรื่องนะครับ ครั้งหน้าเราไปหมาตัวไหนเราติดตามชมพร้อมกันครับ